ประเด็นถัดมาที่อาจารย์กฤษดามองก็คือกระแสชาตินิยมเป็นพิษครับเพราะว่าปัจจุบัน
โอ้นี่สำคัญ
เรื่องนี้กำลังแรงแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงก่อนถึงวันเลือกตั้งแล้วข้อกล่าวหาของเพื่อไทยล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คลิปเสียงอ่ะมีคำว่าเสียเกียรติภูมิของชาติแล้วไปโยงกับความสัมพันธ์กับตระกูลฮุนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แก้ไม่ตก
มันจะอยู่ลึกๆในใจของคนนะคะคือมันจะเป็นความกังวล
เช่นเดียวกัน ใช่ครับ
เป็นความหวาดระแวงอะค่ะ แล้วมันก็ส่งผลออกมาให้เห็นภาพว่าสสนักการเมืองพวกบ้านใหญ่ทั้งหลาย เขาก็หนี เพราะเขารู้ว่าเขาจะไปหาเสียงยังไง ถ้าถูกปมเนี้ยผูกเอาไว้อยู่
คนกลุ่มนี้สัญชาตญาณแรงอยู่แล้วนะพร้อมที่จะไปถ้าสัญญาณมันชัดเจนแบบนี้อำนาจเก่ายังไรก็ยังไม่ไว้วางใจคุณทักษิณในมุมของอาจารย์กฤษดา
ค่ะ ไปแล้วอ่าคุยแล้ว ค่ะ หรือไม่ไว้ใจแล้วอีกต่อไปไม่เอาแล้ว
อย่างคดีชั้นสิบสี่เนี่ยชัดเจนเลยว่าทำให้รัฐพันลึกคิดว่ากระบวนการยุติธรรมกฎหมายต่างๆถูกละเมิดอย่างชัดเจน
ค่ะ อ๋อ
แล้วกระบวนการยุติธรรมคือเสาหลักของรัฐพันลึกถ้าเมื่อไหร่เสื่อมความน่าเชื่อถือมันจะย้อนกลับมาส่งผลกระทบรุนแรงฉะนั้นกรณีชั้นสิบสี่ถ้าไม่รีบจัดการเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นรัฐพันลึกจะตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนี้เอง
ใช่ เมื่อไหร่ที่คนทั้งประเทศมีความรู้สึกร่วมว่าเราอยู่ในบ้านเมืองนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีความเท่าเทียมหลงเหลือให้เราเลย และมีอภิสิทธิ์ชนขนาดนี้
ครับ
รัฐพันลึกเนี่ยจะลำบาก
แล้วจากเคสชั้นสิบสี่เนี่ยทำให้เห็นว่าไม่มีใครทำดีลได้จริงหรือดีลนั้นจะมีอายุตลอดไปแต่เอาละความจำเป็นตอนนั้นที่ต้องให้คุณทักษิณมาช่วยสกัดสีส้ม
ค่ะ
มันก็หมดความจำเป็นไปแล้ว
อ๋อ
นี่ปัจจัยที่อาจารย์กฤษดามองเป็นปัจจัยปัจจัยที่สามคืออำนาจเก่าไม่ไว้วางใจ
สามแล้วนะ ค่ะ